สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Somsak ครับผม กลับบ้านเนาะ ก็อยู่บนมอเตอร์เวย์ครับ M6 ครับ ก็จะพามาดู นี่ครับ ทุกคนก็น่าจะสงสัยครับว่าสร้างไว้เพื่ออะไรเนาะ ไม่ได้ว่าสร้างแค่สวยงามนะครับ คือกันสิ่งคงสิ่งของครับ หล่นลงไปตรงเรือนจำเนาะ บางทีคนคิดไม่ดงไม่ดีอย่างเงี้ยครับ อาจจะโยนสิ่งของเข้าไปข้างในเรือนจำครับเนาะ อาจจะเป็นโน่นนี่นั่นแหละครับ ก็คือเขาสร้างกันครับ ไม่ใช่ว่าสร้างแค่สิ่งสวยงามนะครับผม ป้องกันครับ ป้องกันเนาะ อาจจะลมด้วยอะไรด้วยหลายๆ อย่างครับเนี่ยฮะ ก็ทั้งสองฝั่งครับ เป็นเขตเรือนจำครับ เขาเลยต้องสร้างเพื่อป้องกันสิ่งเล็ดลอด หรือว่าจุดประสงค์คือโยนสิ่งของเข้าไปข้างในนะครับเนาะ ต่างๆ นะครับเนาะ แล้วก็สิ่งที่ไม่พึงประสงค์ว่าอย่างนั้นครับ อีกอย่างหนึ่งก็สวยงามครับ สวยงามเนาะ ประมาณนี้เลยครับ นี่ข้างๆ นะครับ นี่ก็มาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ท้องฟ้า แดดไม่ค่อยมีครับวันนี้ครับ ก็ไปเรื่อยๆ เนาะ โอเคครับ พามาชมประมาณนี้ครับผม